ฉันได้ยินไอ้น่าสนใจเข้า ฉันจะเลยช่วยอะไรไม่ได้เลยแฮะ <sighs> นี่อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพระเพจที่เขียนในหนังสือโยมะนั้นก็ได้นะ ถ้าในกรณีนั้นฉันอาจจะรู้บางอย่างด้วยก็ได้
調子どうだい退屈な毎日に並行してここに来たのかい。
สวัสดีครับผม ZackDMG นะครับ ผมมีปัญหาทางเทคนิคเรื่องวิดีโอเล็กน้อยนิดนึง ผมก็เลยจะมาเกริ่นนำ เนื้อเรื่องนิดนึง ตอนแรกนั้นเราได้จัดการพวกองค์สมาคมปลดปล่อยพับเห็ดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วอาคิวก็ตามมาหาเรามาบอกว่าเธอเจอเบาะแส เรื่องหนังสือที่เราพูดถึงนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเธอก็พาเราไปที่ร้านหนังสือแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นขุมทรัพย์หนังสือมากมายและมีผู้ดูแลชื่อโคซุสึ โมโตริ ซึ่งเธอนั้นจะมีความรู้เรื่องการหนังสือนั้นเยอะมาก เราจึงเลยเข้าไปแต่ทว่านั้นเองตอนที่หลังคุยเรื่องเล่มที่หนึ่งก็มีบุคคลปริศนามาปรากฏต่อหน้าเรา เธอคนนั้นก็คือ นักปลอมตัวมามิโซนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะทำยังไงเช่นไรต่อไป มาติดตามกันในเรื่องได้เลยนะครับ
<sighs> ฉันรอนายมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย ฮะ ทำไมนายดูเซอร์ไพรส์จังเลยอ๋อฉันไง ฉันจะไม่แนะนำตัวเองเลย อ๋อมามิโซ ฟูตะฟูตะซึวะสีวะนี่ การปลอมตัวนั้นเป็นความสามารถพิเศษของฉันเองแหละ นายกำลังไปปราสาทเอนั่นสินะ ก็จะทำอย่างนั้นนายต้องจัดการพวกกาดที่อยู่ในหมู่บ้านด้วย กับเรื่องนั้น เฮดาฟอร์มอ๋อ เฮดาฟอร์มมันจะร่างของอาคิวจังน่าจะเหมาะที่สุดแล้วมั้ง เอาละตามฉันมาดิ เออ ข้างหน้านี้มีอันตรายมีโยคะอันตรายอยู่อันตรายที่จะเกินไปจะไปนะ เออ คุณอาคิว คนนี้คือลูกน้องของฉันเองแหละอ๋อผู้ติดตามนี่นี่ เขาคือผู้ชายฮาเป็ดที่เก่งมากเลยนะไม่ต้องกังวลหรอก โปรดให้เราว่าเราหาไปด้วยไม่มีทาง นายได้มีข่าวหรือไม่ใช่เหรอช่างมัน ไม่ใช่ดิ ไม่มีทางน่ะเป็นเกียรติมากเลยครับไปไปเถอะ หน่วยหมายเลข3 ปราสาทเนี้ยอยู่ข้างหลัง วัดนี่แหละ ฉันได้ยินว่าโยมานั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของมิโกะนั่นเอง ฉันต้องทำอย่างอื่นแล้วสิ อย่างน้อยนายก็ ฉันก็ฮิวไอ้ฮับปิกของนายก่อนที่ส่งนายไปนะ โอเค ขอบคุณมาก อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งคือ ที่นั่นอ่ะอยู่หลังวัดนะ อย่าลงห้างเชียวล่ะ ขอบคุณครับที่แนะนำ ถนนหมายเลข3เอาละ เซฟเกมเผื่อล่วงหน้าไว้ก่อนเลย โอเค อ๋อ นายมาไกลเกินกว่าหมู่บ้านมนุษย์สินะ หมู่บ้านฮับเป็ดที่นี่แข็งแกร่งนะ โอเค นายต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะรู้เปล่า โอเค อ่าฮะ โอเค โยโกะ หนา ใช้พัดลม อย่างนี้เองใช้พัดลมเอง เชิญมาเลย ใช้ผนึก ใช้เสียงเพลง ไม่ได้ผลหรอก เอาคืนไป หนังนี้ เอื้อ เรียบร้อยเคียวโกะโดดกัดเรียบร้อย ฮะแล้วครับพวกใหม่เคียวโกะ ไม่ต้อง โอเค โอเคมาต่อกันเลยดีกว่า แล้วก่อนนะต้องเปลี่ยนตัวดีกว่าแถวนี้มันเถื่อน เปลี่ยนเป็นเชนแล้วกัน น้องแมวน้อย เคียวโกะ แต่ถ้าสายลมเลย มานี่เอื้อ เนอะ มาเต้นกับพระสิทธิ์ของฉันไหมล่ะ ซูซูกิ โคโคโร อืม แล้วถ้ารวมคูณสอง งั้น ว่าโคโคโรคนจัดการ อ่า ทำให้ครับเปลี่ยนแซ็กเป็นแค่เศษกระดาษไปเลย จริง
อืม เจอพลังสายลมไปเลย นานี่ เรียบร้อยครับ
skill ใหม่ skill อะไรนะอยากเห็นจริงๆเฮ้ย ท่านี้มัน เจ๋งอ่ะ เฮ้ยดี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  เรียนนะเรียนเลย เฮ้ย เจ๋ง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 เชนเรียนท่าแบบนี้ได้ด้วย นี่ห้าเสียง ครับผม โคโตฮิเมะสินะ ธาตุอะไรกันแน่นะ อืมฮึ เหรอ ลองท่าใหม่ดิ เฮ้ยไหน โคโตฮิเมะ ฮะนุเอะ งานนี้ หายากน้องนุเอะ ก็สายฟ้า อืม อ๋อแค่ตีนเหรอ เส้นได้มา การเล่น Thunder Clash อย่างนี้ที่ โอ้ไม่ไม่ ใช้อย่างนี้ที่ ก่อนพาเชนไปพักผ่อนดีกว่า ไปเถอะเชน เชน จะเป็นไรไหมนะ โอ้ตาย ตอนละเชนตัวน้อยเอ้ย ขอบคุณพระสวรรค์ เอ้ย เจอกันใหม่ หน่วยหมายเลข3อ๋อเบน เชนจัดการเลย หนี เดี๋ยวนะ ก็ไปก่อนแป๊บหนึ่งดิ อ๋อ ชาริตี้ชาม แล้วคุณดันก็ ฉันเป็นพ่อค้าอยากจะซื้ออะไรไหม ขายครับ ขายดีกว่าเนาะ ขาย เกมคอนโซลเก่า เก็บ ซื้อ สัก15แล้วกัน ขอบคุณมาก เคียวเกาะโผล่มาแถวนี้บ่อยจริง หาทรงจำดีๆหรือไง แต่ก่อนที่จะไปวัดเนี่ย ลงห้างดีว่ามีอะไรป่ะ อยากรู้ เฮ้ยมาเพเทลน่ะขนฟูนะแล้วรู้สึกดีมากด้วยใครวะ โยไคฟูโย เชน มาส่งเชนมาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เชน บาเรียอัพดีกว่า ใช้บาเรีย เป็นเอเนจีเธอน่าจะใช้ไม่ได้ผลเอาขึ้นไปอย่างเอเนจี อย่างนี้โล ทางนี้โลเลย แม่สกปรก เฮ้ย ไปอีกเอเนจี ใช้อย่างเอเนจี มาปิดเกมเลย ใช้ธาตุลมเดี๋ยวนี้ ฮะ น่าจะผ่านของฉันก็ได้นะโอ้จัดไป จับหางคงน่าจะนุ่มดีพอตัวแหละ พับเพชรออกมา เฮ้ยวิงเกิลนี่จากไหนวะขนาดนี้เล่นสกปรก เฮ้ย อะไรอะ เริ่มกัดหลบหลีก นั่นเหรอ ใช้ได้ จะได้ไม่สำเร็จ เชี่ย ได้ละ แอปเปิลบอม อย่างฮิจิ ขนาดนี้เอื้อ โอ้มาไปไปจริงๆฮ่าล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 า เบนเบน เคียวโกะก็เหมือนกันแหละ เราจะได้เจอตัวใหม่สักทีเนี่ย ตามหานี่หน่อยดีกว่า ถิ่นของอาคิวมัน เฮ้ย ได้ไงวะ อ๋อซ่อนอีกแล้ว แล้วก็มีฮาร์เพซ่อนในนี้แถวนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่า อ๋ออาจารย์เคนี้ ฉันได้เริ่มการดวล battle เร็วๆนี้ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก ฮาเพจ battle นี้เป็นอะไรที่ฮิตมากเลยตอนนี้ทีนะ ฉันอยากจะเห็นฮาตะชิคิโร่อีกครั้งหนึ่งฉันหวังว่ามันจะอยู่ในโชว์นะ แล้วก็ฮาคุเรก็น่าจะเป็นศาลเจ้านะเอ้าครับ มิโกะแห่งศาลเจ้าน่ามิโกะฮาคุเรน่าอยู่ที่ศาลเจ้าด้วยเหมือนกันนะ ครับ อ๋อ เฮ้ยอาคิวผมมาจากไหน ไหน อืม ใช้ฮัลโหล ไนวิ่ง จบแล้วครับ หามิโนริโกะก่อนดิ ประเภทเด็ก มิโนริโกะ อยู่ที่ไหนวะ ภูเขาโยไค ไม่ใช่ที่นี่เหรอ อ่า อืม อ๋อโคโคโร่เหรอ อืมฮึ อ๋อเคเนซิจิบังคิว โคโคโร่ หายาก โคโคโร่หายากจริง ตอนนี้เราต้องมาหาโคโคโร่ก่อนแล้วกัน งั้นก็ตัดจบตอนที่3เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าเจอโคโคโร่เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน